สวัสดีครับ ผู้บ่าวผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงพ่อจุจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซ่บครับพี่น้องครับวันนี้เลาะมาจนฮอดอำเภอพังโคนครับพี่น้องครับไก่เติบกำลังสิไปพูดละนะครับแถวหนองคายพูดละนะครับฮอดพังโคนแล้วตอนนี้นะครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องครับเลาะเซาะแซบก็ต้องหาแนวอยู่แนวกินสละครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาพี่น้องนะครับมากินนะครับไก่ย่างพังโคนนะครับขึ้นชื่อลือซ่าครับไก่ย่างพังโคนครับพี่น้องข้างหลังผมนี่แหละครับนี่ร้านนี้เลยครับ ร้านน้องฟ้าไก่ย่างพังโคนนะฮะแซ่บหรือบ่แซ่บนะครับ ไปติดตามกันครับ ก่อนจะไปอย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ ใส่กระดิ่งให้บ่าวเตอด้วยนะครับ ใบบักกูดนะครับ หัวระพานะครับตะไคร้นะฮะใส่เข้าไปครับพี่น้องนัวๆ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวไปแซ่บกันโปร่งโป่งเปงเจือดนี่แหละครับพี่น้องครับร้านฟ้าไก่ย่างพังโคนนะครับ มีไก่ย่างส้มตำไข่ปิ้งห่อหมกนะฮะและอื่นๆนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับบ่าวภูมิใจนะครับสวัสดีครับ
ครับ นี่ไก่นี่
อืม
นี่นี่ไก่
เพิ่นสิซื้อเมื่อบ่
ครับผมมาต้มนะนี่ไก่ขาวไก่ขาวไก่ลูกสาวนี่ครับ
<laughs> เออ เดี๋ยวบ่าวออฟมา
โอ้
พอดีให้เอาแนวมาใส่ต้มไก่น้ำ
แม่แล้วครับ
เออวันนี้แวะมากินข้าวนะครับ อยู่ที่พังโคนครับพี่น้องครับนี่พวกไก่ย่างนะครับ
โอ้บาวเตอร์นี่
ไก่ย่างเป็นโตนะตัวใหญ่ๆ
นี่บาวเตอร์นี่แล้วเลยตำพวกนี้
แล้วหรอบ่
ครับตำปูปลาร้าครับ
โอ้
บ้านเลยครับตรงนี้ที่ที่บ้านเนาะ
อ๋อ
ตำปูปลาร้าครับ
สี่สิบบาทพวกใหญ่ๆเลย
สี่สิบบาทได้เต็มได้สดจานเลยไหม
เออ
พี่น้องเอ้ย
ใส่กระปูน้ำ
ครับใส่เนาะตำปูปลาร้าเนาะ
อ๋อโทษปะโทษปะโทษ
ตำปูปลาร้าใส่ปลาแดกบอกคือได้ต้องใส่กระปูได้
โอ้นี่ตำปูปลาร้านะ
<laughs> นี่แหละครับ
โอ้โหเจ๋งโคตรโอ้น้ำลายแตกพี่น้องน้ำลายแตกนะครับบ่าวเตอน้ำลายแตกเลยบอกให้
มาเอามามานั่งมา
นี่ฮะมีลูกค้าไป มีลูกค้ามาเลือกไก่ ไก่ปิ้ง ปิ้งไก่ นี่พี่น้องไก่เป็นโตเป็นโตเนาะเพิ่นขายแบบเป็นโตเนาะเออผักได้นี่แล้วก็มีพวกเครื่องในนะครับเครื่องในปิ้งครับปลาก็มีมาเสริมบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องเคียงนะครับ เครื่องเคียงข้าวปุ้นนะครับ พี่น้องครับข้าวปุ้นพวกแหนมหมูแหนมเนื้อนะครับแล้วพวกแคบหมูนะครับ อืมพริกปลาแดกปูเพิ่นก็ใส่เป็นโลไว้เลยนะครับ พี่น้องปูเพิ่นนี่เป็นเตรียมเป็นเป็นโลไว้เลยนะครับถั่วพวกเครื่องเคียงต่างๆนะครับ ครบครัน อืม ปิ้งไก่กับปิ้งแบบใหม่ๆเลยนะครับพี่น้องเนี่ยข้างในนะมีเตาปิ้งใหม่ๆนะครับ อันนี้หมกไก่ครับนี่ หมกหมกเครื่องในนะครับ หมกเครื่องในมันนะครับหมกใหญ่ๆเลยโอ้ยเป็นแต่แซ่บนะหอมๆนะพี่น้องเนาะหอมไข่ปิ้งก็มีนะครับนี่อืม
อันนี้มันจะบ้านนะครับนี่
อันนั้นยี่สิบค่ะสามไม้ห้าสิบ
ส่งไม้เลยครับเอาส่งไม้
อาจารย์ให้
อุ่นๆให้หน่อยนะครับเด้อเพิ่นเฮ็ดร้อนๆให้ได้ครับนี่อยู่ในร้านนี้นี่พี่น้องมื้อนี้มีบ่าวเต๋อนะครับบ่าวภูมิใจบ่าวเต้นะครับ เต้ทิพย์นะครับ แล้วก็แม่คงออนทัวร์นะครับ ของบ่าวภูมิพากันเดินทางไปต่างจังหวัดอืมสับให้ใหม่ๆ
พริกไทยใส่เลยใส่พริกไทย
ไทยด้วย โอ้โฮมีพริกไทยด้วย
ความหอมอยู่กับพริกไทยว่าไงครับ
อืม เชิญเอาไปซะแตกว่าซั่น
เอาอะไรครับ เอากี่ตัวคะ สองตัวสับตัวหนึ่ง
เอาเลยครับ
ตัวหนึ่งไม่สับเนาะโอเค
ย่างร้อนๆเลยพี่น้องย่างใหม่ๆเลยครับนี่
ไก่ใหม่ทุกตัวค่ะใหม่ทุกวันสดจากฟาร์ม
ใหม่ทุกวันสดจากฟาร์มเลย เป็นไก่ไก่อิหยังครับ
เป็นไก่ซีพีค่ะพี่
ไก่ ซี พี เนาะ
จ้ะเชือดส่งทุกวันตอนเช้า
โอ้
ก็คือไม่ได้ผ่านน้ำแข็งไม่ได้ผ่านฟริซ
ครับ ยังยังตัวหนึ่งนี่เราขายประมาณตัวละจักบาทครับ
ไก่มีร้อยยี่ร้อยสามค่ะพี่
อยู่ที่เราเลือกไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ก็คือแล้วแต่เขาจะจัดมาให้เรา
อ๋อคือคือเราก็ตั้ง
ก็คือไก่ไม่มาตรฐานเพราะว่ามันไก่มันอยู่ในฟาร์มเนาะ
ครับ
เขาเลี้ยงเขาปล่อยมาเขาก็ปล่อยให้เรา
เราก็มาตั้งราคาเอา
ค่ะราคาไม่เกินใช่ไม่เกินนี้ค่ะ
ถ้าใหญ่หน่อยก็ร้อยสามสิบ ถ้าเล็กลงมาก็ร้อยยี่สิบ
ราคาคุยกันราคาเหมือนมาตรฐานเนาะ
ไก่เลยครับ
ครับผม
ราคาไก่เราคือคือไก่นะ
อันนี้ไม้ใช่ไหมครับไม้ตัวนี้
ราคา
ร้อยซาวเนาะครับเนาะไม้กลางร้อยซาวเลย
ไข่ปิ้ง
ไข่ยี่สิบรวมกันไหมหรือว่าแยก
อืมขายดีครับพี่น้องร้านนี้ครับขึ้นชื่อลือชานะครับในเมืองพังโคนถ้ามาพังโคนก็ต้องมากินร้านนี้แหละครับน้องฟ้านะครับ
สับสองตัวสับตัวสับสองห่อหนึ่งแล้วหญิงเนาะ
บ่าวภูมิเรามักกินไก่ครับโดยเฉพาะตีนมันนะครับพี่น้องเราบ่กินแนวอื่นเด้อือคันไก่บ่มีตีนนี่แบบนี้นี่เราบ่กินเลยเดะนี่เรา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 เซาเลยเดะ <laughs> เออจวดๆครับพี่น้องเอ้ยนะครับเว้าหยอกเว้าหัวกันครับข้างในร้านก็มีหม้องให้นั่งครับพี่น้องนี่เป็นที่ให้นั่งนะครับเพื่อกินข้าวแซ่บๆอร่อยๆนัวๆนะครับ
มาได้กับเขาตัวเลยใช่ดีก็ดีนะ
ตัวเล็กร้อยหนึ่งจ้ะ
พี่น้องครับเรากินครับนี่ไก่ย่างพังโคนนี่เป็นตัวใหญ่ครับคือขายตัวละร้อยสามสิบบาทส่วนตำบักหุ่งนี่เพิ่งขายส่วนจานครับนี่สี่สิบบาทครับแถมน้ำจิ้มแถมเจียวพร้อมเอาตื้อนี่
อืม ร้อยสามสิบ
ครับ
มีน้ำจิ้มแล้วก็ตำบักหุ่งข้าวเหนียวเนาะบ่าวภูมิเนาะ
เมากับเมากาแฟก็กาแฟดี
บ่
กาแฟดีพี่น้องเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศในร้านก็สบายๆครับเป็นกันเองนะครับมีโต๊ะนั่งสะดวกสบายครับพี่น้องมากินได้นะครับแซ่บนัวเดี๋ยวเราไปกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวด้วยกันอร่อยอร่อย ไก่ย่างพังโคน
พอครับ
เอาแล้วได้บาทนี่ครับพี่น้องครับสิได้เริ่ม
ไม่พอครับ
ลงมือกินแล้วได้ครับมื้อนี้
โอ้
ตำบักหุ่งนี่ครับนี่อืมโอ้สีมันไหม
โอ้กองสง่าเนาะ
โอ้ยไฟพอมันก็งามแล้วเนาะครับ
ปิ้งไก่ซะละครับนี่อืม
ไฟมันบ่พอสมองซุมเจ้าวะ
นะครับ
ปิ้งไก่
เบาเตอครับผมมักกินกระดูกไก่ครับ <laughs>
อืม บ่าวออฟกลับมานำได้ครับมื้อนี้
โอ้เบาเตอดิ
ขาดบ่ได้
อัลมอนด์อีสานครับสินค้า
อืมเบาเต้เบาเต้
ขายออนไลน์ของบางออกพังโคนเลย
โอ้ ของออนไลน์เพิ่นบ่นี่
แม่ครับขายขายยัง
ขายดีกว่าหมู่บ่
ซื้อร้านซื้อร้านนะ
อะไรครับ
นะขายยังนี่ซื้อร้านเจ้านะ
มันซื้อยาวครับ
โอ้ย ผมยันบ่จื้อบ่
ซื้อแล้ว
ยันบ่จื้อเนาะนี่ครับนี่นี่ปิ้งอันนี้ปิ้งตับเนาะปิ้งเครื่องในเนาะนี่เนาะ ปิ้งไก่
ตับไก่ไตไก่เครื่องในไก่
ครับ เต้นี่บ่กินเด้กินแต่น้ำเด้เพิ่นนี่ จักสิเป็นจั่งใดเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวกินน้ำเด้
เขากินดี
เออเนาะเต้เนาะ
แม่นครับ
ครับคือหล่อขึ้นว่าเดี๋ยวนี้วะ
สิเดินทางไปอุดรครับแวะกินข้าวอยู่อำเภอพังโคนครับร้านบาวออฟพังโคนนะครับ
ฮะ ผมสิพาเต้ไปหา อ้ายเพิ่นนะ
ปิ้งไก่เซฟตำบักหุ่งครับครับบ่าวตือก็มักกินด้วยกันครับ
แซ่บ
ใต้ใกล้บ่าวตือ
บ่
<laughs> มาเลยครับมากินข้าวด้วยกันกับข้าวง่ายครับสิบโมงครึ่งครับ
มามามา
มาทัวปีเนาะโอ้สุดยอดสุดยอด
จกข้าวจ้ำน้ำตำบักหุ่งซะก่อนจักหน่อยนะ
เอาไหมเจ้าเอาไหม เอาไหมบ่าวออฟเจ้า
ครับ
เอานี่เจ้ากินครับอันนี้นี่
โอ้
<laughs>
พี่น้องโอ้น้ำตำบักหุ่งเลย
นี่บ่าวตือรู้นะยังคือไปข้ามมาคั่วนะได้อยู่บ่
แซ่บ งูเมื่อยละ
ไว้บ่คือเนาะ
เอาไปไปกินมื้อแลง
ปิ้งไก่พี่น้องเลย
อืม อืม
มันมีร่องแพบ่ครับหรือจั่งใด
อยู่ไหน ลองแกล้ง
ร่องแก่งเขาเพิ่งเปิดให้เล่น
อืม
แซ่บ
ขอทดลองนะคือ
แซ่บ
เขาทดลองซื่อซื่อ โหแก่งหลายกะด้อ
อืมเอาคุณกิน
ครับ ไก่ไก่ย่างมีโคนเนี่ยทั้งโคนเนี่ยมันแซ่บอยู่แล้วเนาะ
อืม ขึ้นชื่อ แซ่บบ่ครับ
ครับแซ่บแซ่บ มาเลยครับไก่ย่างพังโคน
พอออฟเรากินเซากินเลี้ยงได้ไก่ย่างบางโคนเนี่ย
อืม
<laughs>
บ้านเราเนาะ
อืม
ที่สำคัญคือบ้านเราเด้ มึงมาผมกินคือ คือสิบ่เซาง่าย อืม
แต่มาหุ้งใส่อันนั้นเนาะ คนทั่วอย่างนี้ตัวให้เหมือนทั่วปีเนาะ
อืมดำๆเพิ่นบ่
แม่น
บอกว่าครับ
สมกอกนำ
ตำปูปลาร้าอันนี้ ลองสุดยอดเลยครับ
อื้อหือ ว่า อืมน้ำจิ้มมัน น้ำจิ้มไก่ อืม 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 ครับ
แซ่บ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 
ผมว่าเขามากินแล้วเนี่ย เจ๊เป็นไงเจ๊แซ่บอยู่ปะ
แซ่บแล้ว ไก่ใกล้พี่น้องเลยนี่
ไปกินเบิ่งดูไก่ฮะ
เขาว่าไก่ใกล้เนี่ยกินลายพริกได้เลย
โอ้ย หืม
ไก่ใกล้น่ากินลายพริกเขาว่า
อืมเป็นผู้เฒ่าขี้ตัวปะ ผู้เฒ่าขี้ตัวมั้ง
ปิ้งไก่แซ่บพี่น้องเลยนี่กรอบสดเนาะ
อืม อือหือ บ่าวภูมิบ่ค่อยมักปานใดครับเบิ่งเรากิน อืม โอ้ยอ๊อฟ ลืมบอกให้เอานะมาให้ไหม สับใส่ต้มปลานะ
อ๋อ
ใบม่อนนะ
เลมอนเนี่ย
ครับใบเบิดแล้วครับ
บะ
เหลือแต่หมากแล้วนี่ครับ
ห่วยห่วยห่วย บักม่อนน่ะเนาะ ปลากัดเด้ไปได้อ๊อฟ
กำลังเริ่มเพาะใหม่ครับเพราะว่า ช่วงหนาวปลาเป็นโรค
อ๋อ
ครับมันบ่ค่อยใหญ่ครับ
อืม
ช่วงนั้น
อืม
นี่แหละเริ่มร้อนนี่จะเริ่มเพาะครับ
ปลาปลากัดเบาอ๊อฟนี่ตัวหนึ่งนี่ สัมฝ่ามือหมดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลากัด
กันผสม
เออ ปลากัดเพิ่นบ่ธรรมดาได้ ปลากัดอยู่ไสนี่ว่าตายหมดครับ ชนะตลอด
ตำหุ่งนี่ไม่ได้แซ่บเนาะมันต้วงดีไหม
ปู
เอาแม่เจ้ากระปูครับ นี่ครับ ไปกินมากินไปมากินปูดองนี่ครับสุดยอดดีครับนี่เป็นโตเลยครับในข้างหน้า
อืม
ถามว่าเหนื่อยแห่งหวยมาว่างมือแล้วฉัน
บางคนมากินตำหุ่งนี่บ้าเตอนี่กินแต่กระปูได้
อืม
บางคนมากินเลยบางคนกินนะ ตำปูปลาร้าพี่น้องเลย
แซ่บไหม แซ่บ
สุดยอด ของเชฟไทยพังโคน อ๋อพี่พังโคนนี่นอกจากปิ้งไก่เซฟมีอย่างอยู่บ่ อย่างแบบร้านงัวกี้อย่างที่มีบ่
งัวกี่บ่มีเลยครับ
บ่มีเนาะ
บ่ค่อยมีครับ
เน้นเป็นปิ้งปิ้งไก่ปิ้งไข่จังซี่บ่ครับ
ปิ้งไก่ปิ้งไข่ครับ
อืม
พังโคนเมืองไก่ย่างเนาะครับ
อืม ขึ้นซื้อเรือซ่าจะไม่ได้ถึงเนาะ
แม่นครับ
ตะกี้นั่งรถนั่งรถทัวร์เนาะตะกี้เนาะ
แม่น
แล้วงานนั้นมันมีไปไหนฮะงานกินปิ้งไก่อะนะ
ยัง ยังบ่มีกำหนดครับ ปกติเขาจะจัดพร้อมกับบุญบั้งไฟ
ยังบ่มีเนาะ ช่วงไหนฮะก็เดือนเดือน
พฤษภาพฤษภาครับ
เดือนสี่เดือนห้าเนาะเดือนห้าเนาะ
สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภา
โอ้ บุญเดือนห้า บุญบั้งไฟ
มันสิเลื่อนบ่ล่ะ
แม่น บ่เลื่อนหรอกครับ เพราะว่าโซนอีสานโควิดคนสิน้อยครับ
แม่น แล้วเขาเพิ่มวันหยุดดิวันหยุดเพิ่มในงานกิจกรรมมาอีกงานอีสานนะนะแม่นบ่คือ ที่รัฐบอกนะไอ้งานศาสนาหรือว่างาน บุญบั้งไฟนะหยุดประจำปีนะ เราเพิ่มมาใหม่ดิ
อืม แซ่บขนาดเลย ทุกที่กันเลยเด้ บ่เว้าบ่ปากมันแซ่บ
อือฮึ
ตำบักหุ่งโคตรแซ่บเลยครับ
นัวเนาะ นัวนัวพี่น้อง
มีกะปิปลาร้า
ตำได้แบบ เอาละสิได้อำลาพาจากกันได้บัดนี้
แล้วก็
กินข้าวกินน้ำซะก่อนได้บัดนี้นะครับพี่น้องสิได้เดินทางต่อ นะครับขอพี่น้องดูแลเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของ กินข้าวให้ครบห้าหมู่นะครับ กินข้าวให้มันถูกหลักอนามัยเด้อพี่น้องเด้อคันว่าก็ได้ นะครับ บ่าวภูมิกินหลายกว่าห้าหมู่ดอก ฮอดหมู่สิบสองพู้นเพิ่น <laughs> กับบ่าวออบ
คุณนะครับบ้าวเต๋อ
ฮะ
คุณนะครับบ้าวเต๋อนี่มาหุ่งนะ
เออ
กินเผ็ดบ่ได้
เออ
เผ็ดมันแค้นหมดละบ้าน
<laughs> ขนาดเวลาไปซื้อตำบักหุ่งมันสิบ่ค่อยเผ็ดเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นครับกินเผ็ดบ่ได้มันเผ็ดมันแค้น
อืมเอา เดี๋ยวมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีกินแซ่บอยู่แซ่บกินนัวสุขสำบายดีสุผู้สุคนเด้อไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับสำหรับช่วงนี้ พอลงโปงเปง จวดสวัสดีครับ